สำหรับวันนี้ค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะในวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถือว่าเป็นวันที่ ทั้งคู่นั้นค่ะจะได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่เป็นวันแรกนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีการฉลองมงคลสมรส คุณพรประภัสธานีนรงค์ค่ะและคุณธีรชัยอินทสุวรรณค่ะ สุภสวัสดิ์พิพัฒน์ผลดลเกษม หทัยเปรมปรีดาฟ้าสดใส วันมหามงคลอวยพรชัย วันแห่งความชื่นสดใสใจสราน พรประภัสธีรชัยมั่นด้วยรัก สู้ฝ่าฟันอุปสรรคและขวากน้ำ ถึงวันนี้เชิญทุกท่านมาร่วมงานร่วมชื่นบานร่วมสานฝันวันวิวาห์
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no.
I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down.
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ว่ามันก็ต้องหนักๆตามตามคนหนักด้วย
นะ
Every part of me. 'Cause we're in this together now. You and me together now. What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you? Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and I'll stop breathing. I don't want to be here without you. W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 ithout you. No, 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 no. I'll be your light, I'll keep you from darkness. Even when the sun don't shine, even when the sun don't shine. Give me your strength and show me your weakness. 'Cause we're in this together now. You and me together now. What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you? Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and I'll stop breathing. I don't want to be here without you. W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 ithout you.
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะทั้งคู่สวยหล่อสมกันสมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่งค่ะ และนี่ก็คือความเหมาะสมนะคะของทั้งคู่ค่ะ
Guide us again. Your hand perfect in mine. That laugh, those eyes are all that I want. Your heart right next to mine. Staying young has never felt so easy. Growing old has never felt so right. May I have this dance over and over again? And we'll thank God we're blessed.
ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งหลวงเตี่ยนะครับ จงดลบันดาลให้ลูกทั้งสอง ครองรักกันอย่างมีความสุขความเจริญ ชีวิตเดินก้าวหน้าทุกสถาน อันตรายคาดแคล้วอย่าแผ่วพาน โลคาไข้ทุกประการจงห่างไกล ให้เพิ่มทรัพย์พูนสุขทุกชีวา แม้ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ จงปลอดทุกข์สุขกายสบายใจ สมดังพรที่ได้ให้ไว้นี้เถิดสวัสดีครับ
Staying young has never felt so easy.
Growing old has never felt so right.
อยากจะมีอะไรอวยพรน้องแล้วก็ชีวิตคู่ของน้องไหมคะ เชิญได้เลยค่ะ
ก็ทั้งสองคนก็เป็นคู่ที่น่ารักมากนะคะ ตั้งแต่ได้รู้จักกันนะคะ ทั้งพี่แบงค์แล้วก็น้องนานานะคะ ก็เป็นคนที่ศีลเสมอกัน ก็คือเป็นคนดีทั้งคู่นะคะ ก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยมีความสุขในชีวิตคู่นะคะ แล้วก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่คนรักคนเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเจอสิ่งไหนนะคะ ก็ขอบคุณ
Again, oh again, and again.
คู่บ่าวสาวคะอยากมีอะไรที่จะขอบคุณใครในวันนี้บ้าง จะเป็นพ่อแม่หรือท่านผู้มีเกียรติรวมถึงเพื่อนๆสามารถพูดได้เลยค่ะ
เอ่ออยากจะขอบคุณพ่อกับแม่ แล้วก็แขกผู้ใหญ่เพื่อนฝูง แล้วก็พี่ๆน้าๆป้าๆทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาร่วมในงานมงคลสมรส ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เจ้าสาวล่ะคะ
หนูขอบคุณญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ ทั้งแม่แมว พ่อสมนึก แล้วก็ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูเมตตาหนู แล้วก็รักหนูนะคะ ขอบคุณทุกๆอย่าง ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกับหนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวนะคะ ขอบคุณน้าต่อน้าศักดิ์ลุงนบ ป้าอีท แล้วก็ญาติผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่สาวนะคะ ก็คือพี่เพียงที่พยายามประคับประคองให้หนูกับพี่แบงค์เข้าใจกันมากที่สุด พี่เพียงรักพี่แบงค์เหมือนน้องชายคนหนึ่งในครอบครัว แม้แต่เสื้อผ้าตอนนี้ ถ้าเป็นชิ้นไหนที่พี่แบงค์ชอบ พี่เพียงก็ซื้อให้ เห็นใจทุกอย่าง รักเหมือนน้องชายคนหนึ่งหนูขอขอบคุณญาติฝั่งเจ้าบ่าวมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ใหม่ พี่สาวของพี่แบงค์ที่เอ็นดูหนูเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ